สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวงานติดตั้ง Delphi นะครับเกจ Delphi ใน Altis 2006 นะครับ อะแดปเตอร์น้ำนะครับ เซ็นเซอร์อะแดปเตอร์น้ำ สายไฟหุ้มกระดูกงูอย่างดีนะ ตัวล่างจะเป็นเซ็นเซอร์ เหมือนเครื่องนะครับ เดินสายไฟหุ้มกระดูกงูอย่างดีนะครับ เซ็นเซอร์น้ำเซ็นเซอร์สายไฟ สายเป็น สาย vacuum นะครับ เป็นสายสีฟ้าของแซมโก้อย่างดีนะครับ เข้าไปในตัวรถนะครับ สวยงามครับ หุ้มกระดูกงูอย่างดีรัดเข็มขัดอย่างเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูข้างในนะครับ ข้างในนี่ ZD นะฮะ หน้ามืดนะฮะ ฟรีก็เป็นหน้ามืดหมดนะครับหน้ามืดตึ๊บเลยฮะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะฮะของ control ใหญ่ พร้อมปุ่ม 3 ปุ่ม รีโมท เรามาดู step ZD จอสีส้มนะฮะ แท้นะครับ ตัวหนังสือสีส้มแท้นะครับ ชัดเจนสวยงาม Delphi เป็นแบบหน้ามืดนะครับ ไฟคมชัดมาก ตัวเลขตัวหนังสือเข็มนี่ชัดแจ๋วเลย ชัดเจนนะฮะ ดูใกล้ๆเลย ชัดมาก ดูจอ นี่เหมือนกับดูโทรทัศน์ HD ชัดเจนสวยงาม อันนี้แถบนะ OBD2 ครับ อันนี้มาดูรีโมทกัน เป็นรีโมท3ปุ่ม 1 2 3นะฮะมี3ฟังก์ชันแล้วก็3ปุ่มใหญ่ บนสุดนะฮะ ตัวนี้จะเป็นเพิ่มลดแสงนะฮะ dimmer ดูนะฮะ ทั้งเกจทั้ง ZD ตัวนี้จะเป็น นี่ dimmer นะครับเพิ่มลดแสงอันนี้ตัวนี้จะเป็น peak ที่ เหยียบสูงสุด นะฮะ peak นี่เหยียบไป 6,180 รอบ Water temp อยู่ที่132 Oil temp อยู่109นะ จริงนะ Water temp Oil temp นี่ peak สูงสุดที่เราเคยเหยียบ ตัวนี้จะเป็น ตัวที่สอง ตัวนี้ dimmer นะครับเพิ่มลดแสงตัวนี้ ดู peak นะฮะตัวนี้จะเป็นการ record นะฮะ ดูนะฮะเดี๋ยวจะทำให้ดู ดูที่เกจหรือว่าดูที่ ZD ก็ได้นะ ฮะ ตัวเลขจะบันทึก ที่ ZD เลขจะวิ่ง แต่ตัวเกจจะเป็นไฟกระพริบนะฮะ ไฟกระพริบที่ peak สีน้ำเงิน นะ วันนี้เราลองเบิ้ลดู ได้3 นาทีนะฮะ ผมจะทำให้ดูแค่40 วินะฮะ เสร็จเราก็กด พอเราอยากจะดู replay เราก็เลื่อนมาคลิกที่2นะฮะ นี่ฮะ step 2เรากด play เลย ตัวนี้จะเป็น play นะฮะตัวนี้จะเป็น pause นี่ play นี่ pause play นะฮะ เมื่อกี้เราเซฟไว้40 วินะฮะนี่กำลังวิ่งอยู่10 2 3 15 16นะฮะนี่ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะฮะ เข็มขึ้นเองนะฮะ นะฮะ เข็มขึ้นเอง ที่เราเซฟไว้40 วิ พอครบ40 วิเขาก็จะกลับมาสู่ค่าเดิม โอเคนะครับ นี่มาดูที่รีโมทต่อ step 2นะฮะอันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะฮะอันนี้จะเป็น play ที่เราเซฟไว้ นี่มาดู step 3กดปึ๊กลงมานี่กดตัวนี้ กดตัวนี้นะฮะ กดค้างนะฮะเป็นการตั้งสี กดค้างเป็นการตั้งสีเห็นไหมฮะ ดูที่ ZD ชัดเจน Red Green Blue นะฮะแต่ผมไม่ตั้งอะสวยอยู่แล้ว เวลาออกก็ dip switch นะฮะ dip switch ขึ้นมา นี่ออกจากการโหมดการตั้งสี อันนี้เราจะดูอีกตัวอันนี้โหมดการตั้ง ตัวนี้นะฮะ ตัวซ้ายสุดเนี่ย นี่กดค้าง นะฮะ แล้วกดอีกที ตัวนี้จะเป็น System Setup นะฮะ System Setup ก็ไม่ต้องไปเซตมันนะ ร้านก็ทำมาให้ดีแล้ว เวลาออกก็ดิบสวิตช์ เลื่อนมาโดน อันนี้เราจะดูการตั้งค่าพีคนะฮะ ดูนะ กดปุ่มนี้นะ กดทีเดียวนะ ไม่ใช่ฮะ เดี๋ยวอีกที ตั้งค่าพีคลองดูตัวนี้นะ ใช่แล้ว ตัวนี้กดปุ่มเดียวนะฮะกดทีเดียวไม่ค้างถ้าค้างมันจะเป็น setup นะฮะ เห็นไหมฮะถ้ากดอีกทีไฟกระพริบไฟตัวไหนกระพริบ เกจตัวไหนไฟกระพริบก็คือตั้งตัวนั้นนะฮะ ก็เพิ่มลดเอา อันนี้ผมตั้งไว้ตัวนี้เป็นรอบนะฮะ รอบผมตั้งไว้ 5,000 Oil Press นะฮะตั้งไว้ที่0นะฮะตรงกัน0 Oil Temp นะฮะ Oil Temp ตั้งไว้110นะฮะดูจาก Delphi ดูซื้อจาก ZD เห็นตัวเลขเลย110แต่ดูที่เกจก็ตรงกันนะฮะ110นี่ Water Temp นะ Water Temp ตั้งไว้110เหมือนกันดูที่ ZD จะชัดเจน110 Vacuum นะฮะ Vacuum นี่ตั้งไว้ ติดลบนะฮะ1ตั้งไว้1นะฮะ Vacuum ตั้งไว้1 1.0 ไม่รู้ก็ดูยังไงนะ แต่ที่เกตนี่มันก็ลงมาสุดเลย แล้วก็รอบ 5,000 นะฮะ ตรงนะฮะ 5,000 โอเคครับ ใช้ไม่ยากฮะไม่เสียแล้วฮะกดผิดก็ไม่เป็นไร แนะนำนะสีไม่ต้องไปปรับมันนะแล้วแต่คุณอยากจะปรับ เซตค่าก็ไม่ต้องทำ
น้ำไอ้ นั่นแล้วไอ้ ดิดผ้าไอ้ผ้าน่ะ
ครับครับ
น้ำปั่นน่ะ
ครับครับ โอเคนะครับ มีอะไรสอบถามลง ถ้าอยากจะสอบถามก็ คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ